สวัสดีกันด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟ Minecraft อีกแล้วนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ <laughs> ก็เป็นเวอร์ชัน1.16.5 บ้างนะรอบนี้ ก็ วิธีเปิดมันจะง่ายกว่าอันเก่านะ เพราะอันเก่าเราต้องทำเอง แต่ว่ารอบนี้นะครับ ผมได้ทำการอัปโหลดไฟล์อะไรให้หมดแล้วนะครับ ก็ไปโหลดโฟลเดอร์นี้ได้ตรงใต้ description นะครับ ตรงวิดีโอนะครับ เลื่อนลงไปดูนะครับ ไปโหลดได้นะครับ ก็โหลดมาแล้วกดคลิกเดียวนะครับ ก็เปิดเซิร์ฟได้เลย ส่วนเพื่อนจะเข้าเซิร์ฟยังไงนะครับ ก็ใช้ Hamachi นะครับสำหรับคนที่ใช้ Hamachi ยังไม่เป็นก็ไปศึกษาดูจากคลิปก่อนๆของผมได้นะครับ ผมได้ทำไว้เหมือนกันนะครับ อันดับแรกเนี่ยถ้าเกิด เราจะเปิดด้วยไฟล์ของผมเนี่ยนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์นี้นะฮะมันจะมีอยู่ 4 อันนะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ กด start server ไปเลยนะครับ กดไปเลย แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะ ถ้ามันขึ้น press any key to continue เนี่ย ก็กดปุ่มอะไรไปก็ได้ หรือกดกากบาทไปก็ได้ ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นก็ ไม่เป็นไรนะ มาดูตรง EULA นะครับ มันจะมีไฟล์เพิ่มเข้ามาอยู่ 2 ไฟล์นะครับ เฮ้ย ไฟล์หนึ่งเออ ใช่ 2 ไฟล์นะครับ ก็คือล็อกอันนี้ก็ช่างมันนะครับ เราจะสนใจที่ EULA นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ บรรทัดที่ 3 เป็นคำว่า true นะครับ ถ้าเกิดว่าบรรทัดอื่นไม่เหมือนผมก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะ แต่ว่าบรรทัดที่ 3 อ่ะ ปรับเป็น true นะครับ แล้วกด save ไปเลยนะครับ แล้วกด start server อีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็รอนะครับ วิธีการเปิดแบบนี้เนี่ยมันเข้าได้ทั้ง ID เถื่อนแล้วก็ ID แท้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสกินด้วยนะครับ สกินจะไม่หายนะครับ ID เถื่อนก็เปลี่ยนสกินได้เหมือนแบบ เราเล่นเซิร์ฟเซ็กสินอะไรเงี้ย เออ เหมือนเราเล่นเซิร์ฟทั่วไปนะครับ ที่มันเปลี่ยนสกินได้ นะครับ โดยใช้คำสั่งนะ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะ เซิร์ฟเวอร์มันก็เปิด เมื่อขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่า เซิร์ฟมันเปิดติดแล้วนะครับ คือพร้อมเข้าเล่นแล้วนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มาที่หน้าต่าง Minecraft กด Multiplayer ตรงนี้กด Proceed ไป ถ้าเกิดว่ามันขึ้น Firewall แบบนี้ก็กด Allow ไปนะครับ วิธีการเพิ่มเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับเรานะครับที่เปิดเซิร์ฟเล่นคนเดียว นะครับ ก็ใช้ local host ก็ได้นะครับ หรือว่า 1.27.0.0.1 อะไรก็ได้มันเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่จะเปิดเล่นกับเพื่อนก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าให้ใช้ Hamachi นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นเนี่ย ก็ไปดูคลิปก่อนๆนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> กดจอยไปนะครับ รอแป๊บหนึ่ง มันครั้งแรก มันจะช้าๆหน่อย นี่เล่นได้นะครับ เล่นได้นะฮะเห็นไหม ทุบบล็อกได้ไหมทุบได้นะครับ ก็เราเหมือนเปิดเซิร์ฟเล่นปกติเลยนะครับได้เหมือนกันนะครับ ID เถื่อนก็เข้าได้นะเพราะว่าของผมก็ใช้ ID เถื่อนเหมือนกันนะแล้ว skin มันก็ติดเห็นไหมครับเป็นอะไรของใครก็ไม่รู้ นะครับส่วนวิธีการใช้คำสั่งเปลี่ยน skin นะครับเราก็ต้องมี OP ก่อนนะครับให้ OP มาหน้าต่างดำๆตรงนี้พิมพ์คำว่า OP นะครับเว้นวรรคตามด้วยชื่อนะครับที่เราจะให้ ผมชื่อ Eric นะครับก็เพิ่มไปเป็น Eric อย่างเงี้ยได้แล้วนะครับก็ทับ skin นะครับ ลองทับ skin ดู เนี่ยมันก็จะมีคำสั่งบอกนะครับว่า skin set แล้วก็ตามด้วยชื่อผู้เล่นที่เราจะต้องการนะครับอย่างเช่น แท็กโก้ซาซาเนี่ย ปึ๊บได้ปะ skin ยังไม่เปลี่ยนนะครับก็พิมพ์ทับ skin แล้วก็อัปเดต หรือว่าจะออกเซิร์ฟเข้าใหม่ก็ได้ เปลี่ยนปะวะ ไม่เห็นเปลี่ยนเลย <laughs> ลองออกเซิร์ฟเข้าใหม่ดูนะ อ้าวไม่เปลี่ยน <laughs> ทำไมวะเนี่ย แท็กโก้ซาซา ได้ปะวะ อ้าวไม่ได้ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าไปศึกษา plugin ดูแล้วกันนะเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเป็น ID แท้อยู่แล้วอ่ะมันจะ ได้ skin ตัวเองกลับขึ้นมานะครับ ส่วน ID เถื่อนก็อาจจะเป็น skin อเล็กสตีฟหรือ skin ใครก็ไม่รู้นะครับก็ลองไป ดูเอานะครับ ก็จบแล้วนะคลิปนี้โคตรง่ายเลย